สวัสดีครับ นี่คือนวัตกรรมล่าสุดของสารจับใบ ไบโอเอ็กซ์ ฝาสีทองเพิ่มเติมเทคโนโลยีสารเหนี่ยวนำนำพาสารต่างๆที่ผสมร่วมเข้าถึงปากใบพืชกินปุ๋ยที่ผสมได้เต็มที่พืชโตเร็วแน่นอนครับ ที่สำคัญตัวนี้ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะครับ ง่ายๆผมจะมาทดสอบให้ดูตรงนี้เลยครับ สารจับใบที่ผสมแอลกอฮอล์นะครับ ดูง่ายๆ เดี๋ยวเราเตรียมน้ำมานะครับ ถ้าเรา เทสารจับใบที่เราใช้ลงไปในน้ำนะครับ แล้วคนๆให้เข้ากันเนี่ย ถ้าขุ่นแสดงว่ามีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และแต่ถ้าเป็นสารจับใบ ไบโอเอ็กซ์ ฝาทองตัวนี้นะครับ เรามาดูกันตรงนี้เลยครับ เห็นความใสไหมครับ นี่ครับ น้ำใสมากและตัวนี้นะครับ ยังช่วยดูดซึมไวภายใน สองถึงสาม นาที เกาะติดแน่นลดปัญหาเจอลมพัดแล้วปุ๋ยยาร่วงนะครับ แพร่กระจายทั่วใบทุกจุดบนใบพืช ขวดนี้นะครับ ปกติ แปดร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้โปรโมชั่นนะครับ เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ยังไม่พอ แถมฟรีไปอีก หนึ่ง ขวดนะครับ ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยแล้วเหลือเพียงขวดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้น จะส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับ การเลือกใช้สารจับใบที่ดีนะครับ ต้องไม่ผสมแอลกอฮอล์ เพราะมันจะเป็นปัญหาในอนาคตแน่นอนครับ หากใช้สารจับใบที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมนะครับ ตัวนี้จะเข้าไปอุดปากใบ กลายเป็นอุปสรรคในการคายน้ำ และพืชไม่สามารถกินปุ๋ยได้ เพราะฉะนั้นต้องตัวนี้เลยครับ ไบโอเอ็กซ์ ฝาสีทอง สุดยอดสารจับใบล่าสุดปกติ แปดร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ สามร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อ หนึ่ง ขวดแถมฟรี หนึ่ง ขวด ส่งฟรีทุกออเดอร์ ท่านใดสนใจทักแชทมาที่เพจนี้หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ